สวีดัสสวัสดีกันด้วยนะคะ ก็มาอยู่อีกเช่นเคยกับแคมปัส เอ้ย ลืมไปว่า จะรีวิวบัดดี้ไฟนี่มา ผมซื้อมาแล้วนะ แต่ ก็คลิปหน้ากัน มา ทางนี้เรามาเปิดกัน เดี๋ยวขอ แป๊บนึงนะ ขอเปิดกัน ฝนตก <coughs> เต็มจอ เต็มจอเลย มาเลยนะ อันนี้นะ ซองที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยว ขยับกล้องแป๊บ โห อันนี้คือแบบหลุดเฟรมเลยนะ ซองที่หนึ่ง เอ้ย แต่ผมจะแกะ แกะมันออกมาจาก กล่องมัน เอ้ย ซองมันก่อน แกะไม่ได้อะ แกะแบบนี้เลยละกัน ใบแรก ฮะ การ์ดทองเลยเหรอ เอ้ย <laughs> ทุกคนอีกแล้ว สองสอง เนี่ยครับ ผ้าซื้อมาจาก นี่ ซ้ำ ถ้าใครอยากรู้ว่าพวกการ์ดหรือพวกอะไรเนี่ย ผมซื้อมาจากไหนอ่ะ ก็ พวกการ์ดเนี่ย ผมซื้อมาจากร้าน บนบิ๊กซีนะ แต่ผมขอไม่บอกนะ เขาไม่สปอนเซอร์ผม ส่วนไอแคมปัสนี่ก็น่าจะรู้ๆกันอยู่บนบิ๊กซีเหมือนกัน มา ผมจะเปิดแบบ speed เลยแล้วกัน นี่นะด้านนี้ เปิดแบบรวดเร็วทันใจ ปุ๊บ ได้อะไรก็ไม่รู้ ที่แปลงร่างมันอะ เปิดแบบรวดเร็ว เอ้ย ตัวอะไรครับเนี่ย ต่อต่อไป อี โอเค ซองที่อะไรแล้วก็ไม่รู้ อันนี้ซองที่หกเองเหรอ อันนี้ได้ที่แปลงร่าง มา เปิดแบบรวดเร็ว ขอกัด ขอเหรียญทองสักสองอันก็ได้ ปึ๊บ อะไรก็ไม่รู้ เอ้ย แกะยากจัง ได้แล้วก็ไม่รู้ เอ้ย ขอการ์ดทองหน่อย เอ้ย ขอเหรียญทองหน่อย ชอบพูดเป็นการ์ดอะ เฮ้ย เหมือนไอ้นี่เลย ทุกคนเคยดูปะไอ้มาไรเดอร์ดับเบิลอะ เหมือนเลย แต่คนละสี เอ้า หมดไวจ้ะ ซองสุดท้าย เอ้ย กล่องสุด เอ้ย เออ ซองสุดท้ายถูกแล้ว มันเป็นขนม ชวิง เหมือนไอ้นี่เลย เหมือนไอ้เนี้ย โอ๊ต ที่มันเป็นมาสค์ไรเดอร์โอ๊ตแบบ ร่างสีแดงเต็มตัว อันนั้นอะ ร่างนกอะ แต่มันเป็นแบบคล้ายๆแบบอนาเธอร์โอ๊ตอะ อนาเธอร์โอ๊ตสีแดงอะ อย่างนั้นเลย นี่เนาะ ผลประกอบการของเรา สิบซอง ซองแรกได้ ผมเรียกอนาเธอร์โอ๊ต อันนี้ ได้มาเยอะมาก นี่นะผมชอบตัวนี้สุดอะ ดับเบิล ดับเบิล ดับเบิลเนี่ย ดูดิ มองยังไงก็ใช่ ส่วนตัว เอ้ย เนี่ย ทุกคนคิดว่ามันเหมือนอะไร อันเนี้ย เดี๋ยวกล้องไม่โฟกัส เนี่ย มันเหมือนอะไร เหมือน เอ็กเซ อันนี้ก็ อันเนี้ย อันเนี้ยซ้ำ แต่ผมได้การ์ดทอง เอ้ย เหรียญทอง อันเนี้ยมันเหมือนมันจะตีลังกานะ แต่มันไม่ใช่ แต่ที่จริงมันควรจะเป็นรูปอย่างนี้ ส่วนตัวนี้คือใบใหม่ ก็คือทีเล็ก โอเค เดี๋ยวคลิปหน้า รีวิว deck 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 โปเกมอนแล้วกัน ส่วนอีก อี พี หนึ่งก็จะเป็น รีวิว deck บัดดี้ไฟท์ ก็กราบลาไปครับ บ๊ายบาย